สวัสดีค่ะ วันนี้เอางานดอกไม้สดมาฝากเพื่อนๆให้รับชมนะคะ ก็เผื่อเป็นไอเดียในการจัดดอกไม้นะคะ ก็เป็น ชุดที่สองของงานนี้นะคะ งานสีดำค่ะ ก็มาจัดกันตั้งแต่มืดๆกันเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันทำงานนะคะ เราก็ต้องจัด ให้เสร็จแต่เช้าก่อนไปทำงาน นี่เลยสีสวยๆหวานๆกันเลยนะคะ เพื่อนก็ลองรับชมแล้วก็ สนใจรูปแบบก็นำไปเป็นไอเดียในการจัดนะคะ ส่วนใหญ่เราก็ จะจัด ประมาณรูปแบบนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่เราจะรับงานเราก็จะ เอารูปงานที่เราเคยจัดให้ดู เขาก็จะชอบแล้วก็เอาประมาณนี้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งแล้วนะคะ สำหรับดอกไม้กระดาษสานะคะ ก็ยังมี พร้อมส่งอยู่เพื่อนๆสนใจก็สามารถทักทายสอบถามกันมาได้เลยนะคะ